สวัสดีครับผมมาพบกับช่องบ่าวต้นอีกแล้วนะครับแหมวันนี้มีประเด็นเด็ดประเด็นร้อนมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องไปบอกเลยนะครับว่าเดือดจริงๆสำหรับเรื่องตอม่อนะครับที่มีการพูดถึงอยู่ตั้งแต่หลายหลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับพี่พอลลี่บอกว่ามีคนโชว์โง่นะพี่ตั้มบอกว่ามีคนโชว์โง่อะไรของมึงเนี่ยอยากจะพูดก็เลอะเทอะนะพูดไม่เป็นความจริงนะครับหรือพูดไม่ตรงประเด็นเดี๋ยวเราไปลองฟังเนื้อหาสาระสำคัญนะครับที่พี่พอลลี่กับพี่ตั้มพูดนะครับสวัสดีครับ
ขัดคำสั่งศาลอ่าอาจจะทำให้อ่าศาลตัดสินให้มีโทษจำนะในเรื่อง
โอ้ยจะไปฟังมันเถอะพี่น้องเอ้ย
ในเรื่องของ ในเรื่องของการอันเพิ่นว่าเพิ่นว่าในเรื่องของการอัน อันเคลื่อนย้ายองค์ปู่มันมีคำสั่งศาลมาบอกว่าให้อ่าให้เคลื่อนย้ายแล้วก็ให้ปรับสภาพให้เหมือนเดิมเพิ่นว่านะเออจังซี่เนาะเออว่าที่นี่ คอยสิมาว่าจังซี่ มันบอกว่า มันยังมันบอกว่าเอ่อยังเหลือตอหม้อ ซึ่งมันจะเป็นภาระ ซึ่งมันจะเป็นภาระให้ ให้เจ้าหน้าที่ในภายภาคหน้ามันว่าจังซี่เนาะ
ภาระไปไหนอีก
เออภาระในในการเสียค่าใช้จ่ายให้เจ้าหน้าที่ในภายภาคหน้าอืมถ้ามันเป็นภาระจริงในภายภาคหน้าก็ให้เจ้าหน้าที่ไปทำเรื่องอ่าเพื่อที่จะเบิกเงินกับลุงพลได้อันนี้นะพูดถึงเนาะแต่ แต่ณณณณวันนี้นะพอลี่จะมาพูดว่า อ่ามันบอกว่าในใน ในภาระของเจ้าหน้าที่ในเรื่องไหนมันบอกว่าเรื่องที่บางที ทางทางหลวงอาจจะขยายทางใช่ไหม
มันบ่ถึง
ทางหลวงอาจจะขยายทางใช่ไหม
มันไม่ถึงพี่น้อง
มึงบ่แหกตาเบิงบ่มือนั่นนะ เจ้าที่ทางหลวงมา เขามาระวังระวังทางหลวงนะเออเข้ามาระวังอะไรนะ ระวังเขตของทางหลวงนะวันที่มามาปักหมุด อืม นะ เออเขาระวังข้อซ้ำใด
โอ้ยเขามาเฮ็ดทางใหม่ซ้ำนี่แมคโครเขางัดขึ้นหมดละหำเอ้ยแต่ภูเขาบ่หน่วย
อืม มันบอกอาจจะเสียค่าใช้จ่ายเป็นแสนแสนมันวางสิ
อืม เขาระเบิดเฮ็ดทางหมดภูเลยเขาก็ยังระเบิดได้หำเอ้ยเออเห็นบ่
อืม ค่ะตอนนี้มันกำลังเล่นเรื่องตอหม้อค่ะตอหม้อค่ะ comeback อีกแล้วมันเอามาเอามันเอามาพูดว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นข้อที่ทำให้อ่าศาลตัดสินให้อ่าลุงพลนี่มีโทษจำนะในเรื่องของการอุทธรณ์ในครั้งนี้นะเบิ่งเนี่ย เออ หาเรื่องเนาะเออ แต่ถ้าจะพูดไปแล้วนะถ้าขยายทางนะเขาจะขยายฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่ อ่าเป็นเสาไฟ
แรงสูง
แรงสูง เขาเผื่อไว้แล้ว
เขาเผื่อไว้แล้ว
เขาเผื่อไว้แล้วฝั่งนี้นะมันไม่ใช่ อืม มาคิดแทนเจ้าหน้าที่อีกแล้ว
อืมวิเคราะห์ไปอีกแล้ว
อืมคิดแทนเจ้าหน้าที่อีกแล้ว
เก่ง เก่งจนแพ้
เมื่อ ขนาดมึงรับผิดชอบรับผิดชอบเอ่อเรื่องนี้มึงยังไม่รู้เหรอเรื่องนี้นะมึงยังไม่รู้เหรอ เออว่าทางว่า อ่าเวลาขยายทางเขาจะขยายไปทางไหน สวัสดีพี่ติ๊กกี้ค่ะอืมว่าขยายทางมันจะขยายไปทางไหนอืมแนวแนวแนวเอ่อเขาเรียกอะไรนะ แนวเขต ของทางหลวงมันไปทางไหนเออ ทางฝั่งนี้ มันไม่ได้ขยายออกมามันมันขยายไปทาง อ่าไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟแรงสูง สวัสดีพี่มันค่ะสวัสดีพี่อุ้ยอ้ายด้วยค่ะ อืม ว้าวบ่มีอีหยังแบบ ที่น่าเชื่อถือเลย อืม ใช่ค่ะมันบ่มียางอายค่ะบักอันนี้น่ะอืม มันทำเองทั้งนั้นคดีนี้น่ะ เอาข้อมูลมาแบบผิดๆแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเหมือนเช่นกันที่มันเหมือนที่มันพูดว่าโสโคทิพย์ก็เช่นกัน ค่ะ เออ แต่ในเรื่องของการอุทธรณ์น่ะคือเป็นอัยการที่อุทธรณ์อุทธรณ์ในเรื่องของโทษจำใช่ไหมอืม ให้รอลงอาญาหรือว่าให้รับโทษจำอืม นะมึงยังเอามาโยงได้ อันนี้แหละเขาถึงถึงถึงได้ ได้ซื้อว่าลากคาบอืม อศิวา ค่ะ จะทำทางด่วนไปบ้านพ่อมัน กูก็อยากได้ยูทางซีเลนนั่นน่ะเออ มันบ่มีรถแลนเขาที่มาเฮ็ดบอก กูถามมึงแน่เออ รถนี่ชั่วโมงหนึ่งจังมาจะนับคันได้ เขาสิเฮ็ดสติ กูถามมึงแน่ <laughs> กูก็อยากให้มีรถแลน รถแลนอันหลายๆแบบเออให้มันคึกคักอยู่แต่มันบ่มีเออเขาสิมาขยายเพื่อ ถามแน่
อืม
อืม
ชั่วโมงชั่วโมงหนึงก็ยังบ่เห็นอยู่นี่กะ
มา ชั่วโมงหนึ่งยังบ่เห็นรถแลนผ่านอยู่ มันสิมาขยายเพื่อ อืม ตัดสินอีหยังเงินเว้าแทน เข้าไปแล้วเว้าแทนนั่น เว้าแทนเจ้าหน้าที่ไปแล้วเว้าแทนเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำถนนถ้าสมมติมีการขยายถนนนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนจังสันจังซี่ เป็นแสนแสนเพิ่นว่าอืม คันมันถึงเวลานั้นจริงๆน่ะ อืมเขาเดี๋ยวเขาจะมีการเอ่อเขาเรียกอะไรอย่างวะ เอ่อแจ้งค่าใช้จ่าย มาให้ทางจำเลยเอง คันสิว่าเด้เออแต่ว่ามันไม่ขยายมาฝั่งนี้ถ้าขยายมาฝั่งนี้ อัน เขาเรียกอะไรกรมที่ดินที่มาปักหมุดนี่เขาจะรับผิดชอบกับที่ดินหนูยังไงเอาพูดถึง อืม มันมันฝั่งนู้นมันมีเสาไฟฟ้าแรงสูงน่ะซึ่งห่างจากถนนน่ะไปไม่รู้กี่เมตรน่ะเขาเผื่อไว้แล้วเออเขาเผื่อไว้แล้ว และและหมู่และคนที่อยู่ฝั่งนู้นที่เขาสร้างบ้านเขาก็ไม่ได้สร้างล้ำออกมาทางอ่า ไม่ได้สร้างล้ำเกินเสาไฟแรงสูง เขาจะสร้างหลังเสาไฟแรงสูง อืม ว้าวเอ้ยโอ้ยว้าวอีหยังก็ว้าวว้าวเห็นให้เขาเรียกหยังให้กังวลใจนะแม่เออคันว่าจะมาสร้างถนนหรือมาสร้าง เขาเรียกว่าอะไรขยงขยายถนนนะเออกูก็ดีใจแต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่จะมาขยายถนนนี่กูถามเนี่ยอืมรถสิกายทางก็ยังบ่มีแล้ว ค่ะรถจะรถ จะวิ่งเส้นนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีเลยนะจริงๆค่ะ <coughs> สงสัยจะขยายเครื่องบินร่อนนะ <laughs> ค่ะ เออรังวัดที่ดินมา กรมทางหลวงมามาระวังแนวเขตของของตัวเองเทศบาลมาเออ แม่นบอพี่น้อง คันศิวานะอืม เข้ามาก็ติดด่านขอบพระคุณค่ะ กูละงึดกับความคืดหัวสมองมึงเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้มึงไม่ได้รู้อะไรเลยจริงๆเนาะเอาออกมาพูดแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนี่กูนี่ กูนี่แบบ เออมันคิดแบบนี้เนาะมันถึงได้แพ้เนาะเออ มันถึงได้ลาบคาบทุกอันทุกสิ่งนะ มันคิดแบบนี้นี่เอง ก็นึกนึกว่ามามามาที่นี่เห็นสภาพเห็น เห็นสถานที่จริงเห็นสภาพจริงนึกว่าจะมีความรู้นึกว่าจะเอ่อ เขาเรียกอะไรนะนึกว่าจะรู้ดีกว่านี้ หืม ไม่ได้มีการศึกษาไม่ได้ไม่ได้มีการศึกษาอ่าสภาพอ่า พื้นที่อะไรเลยพี่น้องเออ ไม่ได้มีการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพื้นที่อะไรเลย เอามาพูดพล่อยๆเอามาพูดแบบ อืม ข้อมูลไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้มี ข้อเท็จจริงเลย อ่าทนาย Google แมนค่ะ สมองกวง อืมมันมีการว่าว่าให้ดินเอาไว้ที่อย่างเดิมแต่ให้ขุดตอหม้อออกเพิ่นว่าได้เอาบัดดินบ่คือให้เอาไว้คือเก่า เออจักมันเว้าจังใด เออต้องสรุปมึงสิเอาจังไดมึงสิว่าเว้าจังใด ถ้าว่าเอาตอหม้อออกก็ต้องเอาดินออกด้วยไหมถ้าถ้าสมมติถ้าจะพูดจริงๆจะสิมีให้การมีการให้จงดินคือเก่า แต่เอาให้เอาตอหม้อออกเพิ่นว่าอืม